สวัสดีครับพี่น้อง พบกับสวนเกษตรบ่าวนนท์นี่คือเก่านะครับ มื้อนี้กะสิพาพี่พาน้องไปเบิ่งพืชชนิดหนึ่งนะครับ ซึ่งบ่าวนนท์กะ ก่อนหน้านี้บ่าวนนท์ก็เคยถ่ายลงคลิปแล้วนะครับ แต่ว่าก็มาอัปเดตเนาะ เพราะช่วงนั้นก็เพิ่งปลูกใหม่ๆ แต่ว่าตอนนี้ก็มันก็ออกลูกออกผลแล้วเนาะครับ เดี๋ยวเป็นอีหยังนั้น น่าติดตาม เดี๋ยวบ่าวนนท์สิพาไปเบิ่งครับ ไปกันเลยครับพี่น้อง เจอแล้ว นี่แหละครับพี่น้อง สิ่งที่บ่าวนนท์สิพามาเบิ่งเนาะครับ นี่บ่ทันได้มาเก็บอยู่ หน่วยมันหล่นมาแล้ว นี่คือพริกดำนะครับพี่น้อง พริกดำ พริกดำนี่เป็นพื้นฐานเขาอยู่จังหวัดระยองนะครับพี่น้อง กะอันนี้มันก็ครบปีแล้วนะครับ แต่ว่าพี่น้อง แต่ว่ามันก็บ่ตาย เพราะว่าบ่าวนนท์ก็บ่ได้หดน้ำบ่ได้หยังมันเด้ครับพี่น้อง ก็เป็นพืชที่แบบว่าค่อนข้างที่สิทนแล้งทนฝนนะครับพี่น้อง หน่วยเขาเนาะครับ เบิ่ง บ่าวนนท์สิไล่ตามสเต็ปให้เบิ่งได้ครับพี่น้อง ตอนแรกๆเนาะครับ นี่เห็นบ่ เห็นดอกเขาบ่พี่น้อง เนี่ย ดอกเขาสิเป็นสีม่วงนะครับพี่น้อง ดอกเขาสิเป็นสีม่วง พอดอกเป็นสีม่วงเสร็จ ลูกเขานะครับ ลูกอ่อนเขานะครับ ลูกอ่อนเขาสิเป็นสีดำครับพี่น้อง เห็นบ่นี่ ลูกอ่อนเขาสิเป็นสีดำ พอแก่มาเขาก็สิเป็นหน่วยสีแดงนะครับ สุกเป็นสีแดง เนี่ยครับ อันนี้พอเก็บแล้ว บ่าวนนท์บ่ทันได้เก็บ เดี๋ยวบ่าวนนท์สิเก็บไปตากอยู่ครับพี่น้อง เนี่ยนะครับ เขาก็ได้สุกเป็นสีแดงครับ แต่ว่าใบเขานี่สิเป็นสีดำ สีดำอมเขียวๆนิดนึงนะครับพี่น้อง ก็ปลูกไว้หลายต้นอยู่ครับพี่น้อง เบิ่งต้นนี้ครับ ต้นนี้เพียงแอวแล้วครับ เขาสิสูงประมาณ 80 เซนถึงเมตรหนึ่งนะครับพี่น้อง นี่ เนี่ย บ่าวนนท์ก็ ตอนแรกมันล้มมันเอียงนะครับ บ่าวนนท์ก็เลยเอาไม้มาดามเขาไว้ เนี่ยครับ เดี๋ยวสิฉีดยาพรวนดินเขาอยู่ครับพี่น้อง เพราะช่วงที่ผ่านมาฝนมันตก ตกชุกนะครับพี่น้อง มันก็เลยสิ ขนาดฝนตกชุกปานนี้ยอดมันก็ยังบ่หงิกนะครับ บ่หงิกบ่งอนะครับพี่น้อง ก็ยังดำดีอยู่เด้อ เนี่ยครับ กำเนิดเขาอยู่ระยองนะครับพี่น้อง เนี่ยครับ สิมีสีเขียวแกมนำแน่นะครับ แล้วก็พอเขาแก่โตมานิดนึง เนี่ยครับ พอเขาแก่โตมานิดนึงเขาสีดำนะครับ อันนี้บ่ค่อยได้บำรุงครับ ถ้าบำรุงแล้วหน่วยเขาสิงามครับพี่น้อง หน่วยเขาสิงามสิใหญ่เนาะครับ เดี๋ยวปีนี้ล่ะ เดี๋ยวบ่าวนนท์สิเพาะอีกนะครับ แล้วก็สิบำรุงให้เขาได้หน่วยใหญ่ๆนะครับพี่น้อง เนี่ยครับ หน่วยเขาก็งามครับพี่น้อง เนี่ยครับ สวยอยู่ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งอีกหม่องหนึ่งครับพี่น้อง นะครับ อีกหม่องหนึ่ง อันนี้ก็จริงๆ เราปลูกไว้สี่ต้นนะครับ แต่ว่ามันก็คือว่าล่ะครับ น้ำมันท่วม มันก็เลยตาย เนี่ยครับ ต้นเขาสิใหญ่ครับ ประมาณ 80 เซนถึงฟุตหนึ่งแหละครับพี่น้อง ลักษณะเดียวกัน เนี่ย เบิ่งดูพี่น้อง ปลูกส่ำนี้ก็หน่วยแบบ หน่วยดกฮ้าย เบิ่งดู เนี่ย หน่วยดกครับพี่น้อง เดี๋ยวสิเอาพันธุ์มันไว้แล้วก็ขยายพันธุ์อยู่ มีผู้ใดสนใจบ่พี่น้อง สนใจอินบ็อกซ์มาได้นะครับ สอบถามมาได้นะครับ ที่สวนเกษตรบ่าวนนท์นะครับ สำหรับพริกดำนะครับ มีจัดส่งให้พี่ให้น้องเฮาตลอด เนี่ยครับ พอปีที่แล้วก็เพิ่งปลูก มันก็ยังผลผลิตยังบ่ได้นะครับ พอมาปีนี้แล้วก็มีผลผลิตแล้ว พร้อมสิแบ่งปันให้กับพี่กับน้องแล้วนะครับ เนี่ย งามครับพี่น้อง งาม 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 พริกดำกะสิมีสามถึงสี่สีอยู่ในต้นเดียวกันนะครับ ก็คือพริกดำนี่แหละครับ สิมีสีม่วง สีแดง สีเขียว สีดำนะครับ แล้วก็สีดำอมเขียวนะครับ เขียวอมดำก็คือตัวเดียวกันนะครับ แล้วก็มีม่วงขาว ม่วงขาวก็สิมาจากดอกเขานะครับ พี่น้องเห็นบ่ สี่ห้าสีในต้นเดียวกันหาที่ไหนไม่มีแล้วครับพี่น้อง สำหรับพริกเนาะ มีที่เดียวที่สวนเกษตรบ่าวนนท์ เพราะฉะนั้นรีบติดต่อกันเข้ามานะครับ รีบติดต่อติดต่อกันเข้ามาเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดอยากได้พันธุ์นะครับ ส่งทั่วประเทศนะครับ สำหรับพริกดำของเรานะครับ ก็ทนแล้งทนฝนนะครับผม อยู่ช่วงหน้าแล้งนี่บ่าวนนท์ไม่ค่อยได้รดน้ำสักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าไม่ค่อยมีเวลา ก็ยังรอดได้ขนาดนี้นะครับ เดี๋ยวปีนี้จะปลูกเป็นพื้นที่ใหญ่เลย เพราะพื้นที่ตรงนี้นะครับ ที่พี่น้องเห็นนี่ก็คือตรงเนี้ยพอหน้าฝนเขาจะอมน้ำ น้ำจะท่วมนะครับ เพราะฉะนั้นสำหรับตรงนี้ก็ที่ผ่านมาก็น้ำประมาณ 50 เซนนะครับ เพิ่งนี่น้ำเพิ่งลดไปนะครับ เขาก็ยังรอดมาได้นะครับ เพราะฉะนั้นเป็นพริกที่น่าปลูกนะครับ ก็อยากให้พี่น้องเรานะครับ พี่น้องชาวเกษตรเรามีติดสวนไว้บ้างนะครับ เผื่ออาจจะเป็นที่ระลึกได้นะครับ เอาไปเป็นที่ระลึกนะครับ ไปเป็นพืชที่ระลึกได้นะครับ ก็สวยครับ สำหรับคลิปนี้ถ้ามีประโยชน์นะครับ ถ้าพี่น้องชาวเกษตร หรือพี่น้องที่ได้พบเจอก็มีว่ามีประโยชน์ก็ช่วยแชร์ ช่วยกดติดตามและช่วยแชร์ให้สวนเกษตรบ่าวนนท์ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับผม สวัสดีครับ